สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวร เก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับอาจารย์คนพิษณุโลกนะครับ เพื่อนขายมาแล้วงวดวันที่หนึ่ง งวดที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อนที่มาได้ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังในรูปไปนำกันทุกคลิปนะครับ เพื่อที่มาได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื่อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เพิ่นมักจะวิ่งล่างนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นกับวิ่งล่างได้ไปหลายบาทนะคะงวดนี้ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ถูกวิ่งข้างล่างวิ่งเก้าเนี่ยนะคะได้ไปหนึ่งแสนบาทนะคะ หนึ่งแสนบาทแล้วก็คูณเข้าไปนะคะแล้วก็ได้สองตัวอีกนะคะ รู้สึกว่าอาจารย์จะได้ไปทั้งหมดทั้งมวลนี่ทั้ง สองตัวทั้งเลขวิ่งทั้ง สามตัวนะคะสามตัวโต๊ดเพิ่นบ่ได้ให้นะคะ ได้ไปรู้สึกว่าจะเป็นสี่แสนกว่าบาทนะคะนะคะ สำหรับงวดนี้อาจารย์ให้มาแล้วนะคะคลิปนี้ให้มาแล้วเป็นสองตัวบนสองตัวล่างนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนเอองวดวันที่สิบหกนะคะงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ต้องขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้ที่ตัดสายเพราะว่าโทรศัพท์ใช้งานอยู่ค่ะ
เข้าใจครับ
อาจารย์โชคดีไหมคะ
<laughs>
โอ้ยเสียงหัวเราะนี่ต้องโชคดีเยอะแน่เลย เอ่อมี เอฟ ซี ฝากค่ากาแฟมาให้อาจารย์ คุณกนกพรปานอุทัยหรือแม่แอ๋วนนทบุรีสองร้อยบาทนนที่เยอะก็เลยฝากให้อาจารย์ห้าร้อยบาทรวมเป็นเงินเจ็ดร้อยบาทตอนนี้โอนเข้าบัญชีอาจารย์ตะกี้เนี่ยค่ะ
อ๋อครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ มีน้ำจิตน้ำใจให้ก็ขอให้รวยๆปังๆย้อนกลับ คืนไปร้อยเท่าพันเท่า
ค่ะ สาธุค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ยัง <coughs> ยังดูดูอยู่มั้งยังไม่ลงทุนกับอาจารย์ ต้องใจเย็นๆนะคะ รู้สึกว่าแนวทางของอาจารย์นี่เข้าล่างตรงๆเลย เก้าสิบ ใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์ต้องได้เยอะแน่เลยเข้าทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่
<laughs>
<laughs> เอ้ยอาจารย์มีทุนแล้วนี่หัวเราะได้
พอ พอก้าวมานี่คุณนึกถึงผมเลยใช่ไหมว่าผม
ใช่ใช่
นักวิ่ง
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยๆอาจารย์ต้องได้เลขวิ่งนนทิยาว่างวดที่แล้วอาจารย์ก็ยังวิ่งเก็บไปห้าหมื่นบาทไม่ใช่เหรอคะ
<laughs>
งวดที่แล้ว
ครับครับ
งวดงวดนี้คง
แต่
คงวิ่งเยอะแน่เลย
งวด หนึ่งแสนบาท
วิ่งแสนหนึ่ง
ครับวิ่งหนึ่งแสนบาท
อืม อืมวิ่งหนึ่งแสนบาทได้เยอะเลย เพราะว่ามันเลขสองตัวล่างนี้ จ่ายเยอะกว่า
ครับ
กว่าข้างบน ยินดีกับ
เก้าศูนย์เนี่ยเก้าศูนย์เนี่ย ได้ห้าร้อย
อืม โอ้แล้ว
มาถูกโต๊ะถูกโต๊ะสามตัวด้วยอ่ะ
อ๋อถูกโต๊ะสามตัว เอ๊ะ ในนี้ในนี้ไม่มีไม่มี
ครับไอในนั้นไม่มีเพราะผมชอบหนึ่งใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ผมผมชอบหนึ่งผมก็เลยตอนท้ายอ่ะผมเลยเอาหนึ่งแปดสี่
ค่ะ อ๋อ ไปได้โต๊ดอีก รวมรับสับเสร็จแล้วได้คง <laughs> ได้หลายตังค์ไม่ต่ำกว่าห้าแสนใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกแต่วิ่งก็ได้สามแสน
ค่ะ
สามแสน สี่กว่าหน่อย
อ๋อสามแสนกว่า เกือบเกือบ เออสามแสนสี่สี่แสนกว่า
รวม ครับรวมแล้วก็สี่กว่า
อ๋อ ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ยังมีใจบุญมาแบ่งปัน เอฟ ซี งวดนี้อาจารย์ทำไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับทำมาแล้วครับ
อย่าบอกนะว่าวันนี้ยังขายของอยู่
ขายครับผมหลบมาอยู่
อ๋อ
หน้ารถ
<laughs> อ๋อ อ๋อ
รถวิ่งผ่านบ่อยเหลือเกินเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อยัง ค่ะ ยังขายของปกติ โอเค นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ เผื่อมีลูกค้ามาซื้อของ
ก็มาซื้อไปมันมันก็มาเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
วันหวยออกกับผมฝันผมไป ขับรถไปกินข้าว
ค่ะ
ขับรถไปกินข้าวกินข้าว อิ่มแล้ว กำลังเดินมาหารถ รถไม่รู้ว่ารถมาจากไหนมาชนท้าย
อืม
พังหมดเลยแล้วทะเบียนรถผมอ่ะ มันแปด ห้าหนึ่งสี่ไง
อืม อืม อืม
ตรงกันเลยกับ ที่ผม เอาหลักหนึ่งมาใส่เนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
ก็เลยได้
อืม แสดงว่าฝันประกอบด้วยโอเคค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับประกอบด้วย ครับ
จะมีเอ่อคลิปนี้จะเป็นสองตัวอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับสองตัวอย่างเดียว
เป็น
ล่างล่างเนี่ยผมจะให้วัน วัน สามตัวนะโค้งสุดท้ายล่างเนี่ย
อันนี้ให้แต่สาให้แต่สองตัวบนใช่ไหมคะ
เอาบนล่างไปดีกว่าไหมต้องสั่นนะ
ก็ได้ค่ะสองตัว สองตัวบนล่าง
ครับแล้วก็ผมจะ ไปตัด ตัววิ่งแล้วก็จับสองตัวล่างจริงๆเลย
โค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ตอนโค้งสุดท้ายครับ
สำหรับใครจะรอเลขวิ่งนี่ต้องรอโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
โอเคค่ะ
จะจับให้สามหางนั้นเน้นหนึ่งหาง เก้าวิ่งวิ่งเนี่ย เก้ากับเจ็ด
วิ่งเก้ากับเจ็ด เก้ากับเจ็ดเน้นตัวไหนคะอาจารย์
เน้นที่เก้า
เน้นเลขเก้าสามารถวิ่งได้บนล่างใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
หลักเจ็ดก็จะมี เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
หมดแล้วครับ
อ๋อหลักเจ็ดนี้ให้แค่สองตัว
ครับ
แล้วมีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอาจารย์เน้นชุดไหนคะ
เน้น เก้าหนึ่ง
เน้นเก้าหนึ่ง
ก็มีอีกหางหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
แต่กลับตัวกันศูนย์เก้า
งวดที่แล้วออกเก้าศูนย์ล่าง
ครับ
สรุปว่างวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด อาจารย์คนพิษณุโลกให้ สองตัวบนล่างมาก่อนเลขวิ่งเก้ากับเจ็ดเน้นที่เลขเก้าสามารถวิ่งได้บนล่าง จับคู่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์เก้า เน้นที่ เก้าหนึ่ง ตรงกันไหมคะอาจารย์
ตรงครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอให้อาจารย์โชคดีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพอไปพี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ แนวทางของอาจารย์เนี่ยก็เดินดีตลอดนะคะสำหรับผู้ใดมีทุนนี่สามารถวิ่งได้นะคะ อาจารย์ก็โชคดีไปร่วมรับทรัพย์เซ็ตทั้งสองตัวสามตัวทั้งเลขวิ่งได้ไปสี่แสนกว่าบาทนะคะนนทิยาก็ยินดีด้วยกับอาจารย์นะคะ เพิ่นก็ยังมีใจจิตใจมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ อ่าถ้าบางคนถูกขนาด บุญกุศลของ อ่าทางช่องเฮานะคะ ที่อาจารย์เพิ่นยังเมตตานะคะ นะคะนนทิยาก็ขอทวนแนวทางของอาจารย์อีกรอบนะคะทำความเข้าใจกับตรงนี้นะคะ อาจารย์บอกว่าผู้ใดจะวิ่งเด็ดๆนะคะรอโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายในวิ่งเนี่ยฟันธงไห้นี่ วิ่งล่างหรือบนนี่ต้องรอโค้งสุดท้ายมันจะมาพร้อมกันกับสามตัวบนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ คลิปแรกให้สองตัวบนล่างมาก่อนนะคะ แนวทางของอาจารย์พิษณุโลกนะคะ นะคะ งวดวันที่สามงวดวันที่สิบหก สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างคือเก้ากับเจ็ดนะคะ เน้นที่เลขเก้านะคะ ให้สองตัวมาก่อนนะคะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์เก้านะคะ เน้นที่เก้าหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ
ครับกับหวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของ อาจารย์คนพิษณุโลกนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์คนพิษณุโลก เข้าทวนลางมาตรงๆ รับไป สี่แสนกว่าบาทนะครับงวดนี้ปล่อยมาอีกแล้วงวดวันที่สิบหก เมษายนหกเจ็ดนะครับเพิ่งกายมาวิ่งเก้ากับเจ็ดวิ่งบนล่างนะครับ นี่นะที่เลขเก้านะครับ จับคู่สองตัวก็มีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองศูนย์เก้า เพิ่นก็เน้นให้ที่เก้าหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ